สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel Number One ภูมิใจเสนอ สตรีสาวแสนสวย Damsel ตอนที่หนึ่ง ให้เสียงภาษาไทยโดยเปียก ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ โอเคเรามาเริ่มกันเลย สตรีสาวแสนสวย Damsel ตอนที่หนึ่ง กาลครั้งหนึ่ง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอัศวินมากมาย ที่อัศวินผู้กล้าหาญช่วยเหลือหญิงสาวที่ตกอยู่ในอันตราย กีบเท้าหลายตัวกระทืบลงบนพื้นในขณะที่กษัตริย์และอัศวินอีกสิบสองคนกำลังวิ่งข้ามทุ่งหญ้าสูง บนหลังม้าของพวกเขา พวกเขามุ่งหน้าไปยังภูเขาหินขนาดใหญ่ซึ่งมียอดเขาสูงถึงเหนือเมฆ ข้างบนนั้นพระราชาทอดพระเนตรเห็นเงาขับของรูปร่างใหญ่ มีปีกบินวนไปรอบๆยอดเขาและหายลับไปในเมฆ นั่นไง มาฆ่าสัตว์ร้ายกันเถอะเพื่อความรุ่งเรือง ราชาประกาศ พวกเขาเข้าไปในภูเขาและใช้เชือกเลื่อนลงไปในถ้ำของสัตว์ร้าย ซึ่งเป็นถ้ำขนาดใหญ่และเปิดโล่ง ที่ค้ำไว้ด้วยเสาหิน พวกเขาคลานเข้าไป ข้างในต่อไปโดยยังคงตั้งการ์ดไว้ เมื่อได้ยินเสียงแตกดังอยู่ข้างหน้า สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กระพือปีก ขณะบินไปรอบๆถ้ำ ไปตามเสียงดาบที่กระทบกัน และมองเห็นกษัตริย์และลูกน้องของเขา เสียงคำรามดังกึกก้องไปในอากาศ และกษัตริย์หันไปทางที่ได้ยินเสียงนั้น และมองเห็นปีกขนาดใหญ่หายไปหลังเสาต้นหนึ่ง เข้าแถว เขาสั่ง ทหารประมาณแปดนายยืนเป็นแถวหน้าพระราชาและลูกน้องของเขา โดยชูอาวุธขึ้น พวกเขายืนรอด้วยความตื่นเต้นเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากระยะไกล ทันใดนั้น ก็มีเปลวเพลิงพุ่งใส่ทหารทำให้พวกเขาทั้งหมดถูกเผาจนหมด ทหารกรีดร้องขณะที่ล้มลงกับพื้นและถูกไฟคลอกตาย ทหารทั้งสี่ที่เหลือล้อมรอบพระราชา แต่พวกเขาถูกปัดออกไปอย่างรวดเร็วด้วยหางเกล็ดยาว เหลือเพียงกษัตริย์ผู้เดียวเท่านั้น เมื่อเห็นว่าพระองค์ไม่สามารถเอาชนะสัตว์ร้ายนั้นได้ด้วยตัวเอง พระองค์จึงฟาดดาบลงสู่พื้นและคุกเข่าลงกับพื้น โดยหวังว่าสัตว์ร้ายนั้นจะแสดงความเมตตา มังกรยักษ์ตัวหนึ่งเดินเข้ามาหาพระราชาและจ้องมองพระองค์ด้วยสายตาที่เกลียดชัง นี่ไม่ใช่เรื่องราวประเภทนั้น จบหมดแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ เนื้อเรื่องน้ำเสียงภาพจังหวะ แนะนำด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ